สวัสดีเพื่อนๆชาวลัคนาราศีธนูนะคะ วันนี้ทุกคนอยู่กับโหรรวิค่ะ รวิวรรณดาพยากรณ์โหราศาสตร์เพื่อการรู้ชีวิตลิขิตตนนะคะ วันนี้รวิก็จะมาอ่านดวงของเพื่อนๆชาวราศีธนูในเดือนพฤษภาคมค่ะว่าจะมีเกณฑ์ชะตาเป็นอย่างไรกันบ้างนะคะ โดยสิ่งที่รวิอ่านเนี่ยจะอ่านในเดือนพฤษภาคมนะคะ อย่างที่บอกไปแล้วอ่านถึงสิ้นเดือนเนาะ เดือนนี้นะคะเป็นเดือนที่มีดาวย้ายอยู่ 3 ดาวค่ะ มีดาวพฤหัสค่ะ แล้วดาวเสาร์นะคะ แล้วก็ดาวพระราหู ซึ่ง 3 ดาวนี้นะคะ ในเชิงของโหราศาสตร์จะเรียกว่าตรีเทพนะคะ ตรีเทพ 3 องค์นี้จะมีผลต่อการดำเนินชีวิตของมนุษย์ทุกคนบนโลกใบนี้และมีความสำคัญมากนะคะ มีความสำคัญมาก นั้นเดือนนี้จะเป็นเดือนแห่งการเปลี่ยนแปลงของใครหลายๆคนกันเลยทีเดียวค่ะ ทีนี้จะเปลี่ยนอย่างไรบ้างเนี่ย เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะ ในสโคปที่รวิจะเล่าให้ทุกคนฟังนะคะ รวิก็จะเล่าให้ทุกคนฟังถึงเรื่องของ general ค่ะ general นะคะ แล้วก็เรื่องของการงานค่ะ แล้วก็การเงินนะคะ และสิ่งที่ต้อง awareness นะคะ หรือว่าสิ่งที่ต้องระวัง ถ้ามีก็พูด ถ้าไม่มีรวิก็จะไม่พูดนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่เรื่องแรกกันก่อนนะคะ ในเรื่องของ general ค่ะ general เนี่ยก็จะเป็นเรื่องที่เพื่อนๆสนใจนะคะ ซึ่งดาวประจำตัวของชาวลัคนาราศีธนูนะคะ จะเป็นดาวพฤหัสค่ะ และย้ายนะคะ ย้ายจากภพอรินะคะ มาภพเรือนปัตตานี ต้องขอแสดงความยินดีแล้วก็ congratulation ด้วยนะคะ ที่ว่าในปีหนึ่งที่ผ่านมาเนี่ย คุณเจออรินะคะ อริคือปัญหาและอุปสรรคเยอะมากนะคะ เยอะมากๆ เยอะจริงๆนะคะ และในช่วงนี้นะคะ ในหลังจากที่ดาวย้ายประมาณกลางๆเดือนนะคะ คุณจะพบว่าคุณจะเหมือนเกิดใหม่เลยทีเดียวนะคะ ปัญหาและอุปสรรคที่คุณได้เผชิญ สิ่งเลวร้ายที่คุณได้เจอนะคะ ปัญหาหนี้สินนะคะ หรือว่าอะไรก็ตามที่คุณลำบากใจหรือบางคนป่วยนะคะ จะหายดีนะคะ ถือว่าเป็นข่าวดีสำหรับชาวลัคนาราศีธนูกันเลยทีเดียวค่ะ ย้ายเข้าภพปัตตนินะคะ ปัตตนิเนี่ยหมายถึงคู่ครองนะคะ หมายถึงหุ้นส่วนนะคะ หมายถึงคู่ครอง หมายถึงหุ้นส่วน ปัตตนิหมายถึงคู่ครอง หมายถึงหุ้นส่วน นั่นแปลว่าหุ้นส่วนนะคะ หรือว่าคู่ครองเนี่ยจะนำโชคลาภมาให้นะคะ จะนำโชคลาภมาให้ แล้วก็ จะมีความสุขกายสบายใจนะคะ แต่ว่าอีกแล้วนะคะ แต่ว่าในโหราศาสตร์มีแต่คำว่าแต่นะคะ ดาวพฤหัสที่อยู่ในตำแหน่งนี้นะคะ เป็นดาวพฤหัสที่ค่อนข้างไม่เสถียรนะคะ มีการเปลี่ยนไปเปลี่ยนมา และดาวพฤหัสเนี่ย ดาวพฤหัสตรงนี้นะคะ มีการเล็งกับ ลัคนาแล้วก็ดาวอาทิตย์ในพื้นดวงของเพื่อนๆนะคะ ของเพื่อนชาวธนู นั่นแปลว่านะคะ ก่อนที่จะได้โชคลาภนะคะ ก่อนที่จะได้โชคลาภ มักจะมีปัญหาและอุปสรรคมาก่อนเสมอนะคะ ดังนั้นใจเย็นๆนะคะ ปัญหาอุปสรรคเนี่ยมันจะไม่ได้เท่ากับสิ่งที่เกิดขึ้นในอดีตที่ผ่านมา1ปีนะคะ แต่ว่ามันมีผลและอิทธิพลกับคุณอยู่นะคะ ไม่ใช่ไม่มีเนาะ แต่ที่แน่ๆเลยคุณจะโชคดีมากๆกับในเรื่องของแฟน ในเรื่องของหุ้นส่วน ในเรื่องของคู่ครองนะคะ ในเรื่องของคู่ครองเนาะ อันนี้นะคะ อันนี้รวีต้องบอกว่าในตำแหน่งเนี้ยมันจะมีรายในตำแหน่งของดาวพฤหัสนะคะ มันจะมีรายละเอียดเพิ่มเติมของแต่ละบุคคลนะคะ ซึ่งมีรายละเอียดอื่นๆนะคะ ในตำราอื่นที่รวิใช้ดูเนี่ย แต่ละคนรายละเอียดไม่เหมือนกันนะคะ บางคนวาสนาดี บางคนวาสนาไม่ดี อันนี้แนะนำให้มาดูดวงส่วนตัวนะคะ ตอบไม่ได้เหมือนกันค่ะ แต่ละคนไม่เหมือนกันเลยนะคะ ต่อไปเนาะ ต่อไปค่ะ เรื่อง general ไปแล้วก็จะเป็นเรื่องของการเงินนะคะ การงานก่อน การงาน มีงานก็ต้องมีเงิน มีเงินก็ต้องมีงานนะคะ พวกเราชาว Gen Y นะคะ หรือว่า Gen X ก็จะสนใจแต่เรื่องประมาณนี้แหละค่ะ <laughs> บอกแบบนี้เนาะ ในเรื่องของการงานก่อนนะคะ การงาน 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 การงานของชาวลัคนาราศีมังกร <laughs> โทษทีค่ะ ลัคนาราศีธนูนะคะ การงานในช่วงนี้จะพบกับอุปสรรคและปัญหานะคะ การงานเนี่ยใครที่ทำธุรกิจส่วนตัวนะคะ มีเกณฑ์มากๆที่คุณจะต้องกู้หนี้ยืมสิน มีเกณฑ์มากๆที่คุณจะต้องขึ้นศาลนะคะ มีเกณฑ์มากๆที่คุณจะต้องถูกพิจารณาคดีนะคะ อันนี้มันเป็นแบบ นั่นสิ ทำไมถึงให้พูดนะ เพราะปกติเราจะไม่ค่อยได้อ่านพูดถึงการฟ้องร้องคดีความสักเท่าไหร่นะคะ คุณมีเกณฑ์มากๆที่จะเจอในเรื่องเหล่านี้นะคะ แต่มันเป็นแค่ช่วงระยะเวลาสั้นๆ ไม่ต้องตกใจไปนะคะ ถึงแม้ว่าจะมีการเกิดคดีความหรือว่าจะมีปัญหาและอุปสรรคนะคะ แต่คุณจะรู้สึกว่ามันเป็นอุปสรรคที่ใจเย็นนะ ทำให้คุณแบบมีการพัฒนาแล้วก็จะสามารถเจอเรื่องใหม่ๆอะไรในชีวิต พูดง่ายๆว่าเป็นจุดเปลี่ยนที่จะทำให้คุณนะคะ จากเรื่องร้ายมันกลายเป็นดีนะคะ อันนี้เราวิให้แบบเต็ม10เลยนะคะ ถึงแม้ว่ามันจะมีปัญหาหรืออุปสรรคคนเราทำงานมันต้องมีปัญหาหรืออุปสรรคอยู่แล้วนะคะ แต่ มันแก้ได้นะ มันแก้ได้เนาะ ก็สบายใจไปอีกหนึ่งเปลาะนะคะ ถือว่าเป็นโชคดีของชาวลัคนาราศีธนูนะคะ ต่อไปค่ะ ต่อไปก็จะเป็นในเรื่องของการเงินนะคะ เงิน มีงานก็ต้องมีเงิน มีเงินก็ต้องมีงานนะคะ การเงินของชาวลัคนาราศีธนูนะคะ การเงินเนี่ยสัมพันธ์กับดาวพระเสาร์นะคะ หรือว่ามังกรเนาะ แต่ว่าการเงินเนี่ยเอาจริงๆแล้วว่าอยากให้มาดูดวงส่วนตัวมากกว่า เพราะว่าช่องของเราเวีย concern เรื่องนี้มากๆ ถ้าเมื่อไรที่คนเรามีเงินใช้ที่มันคล่องมือนะคะ ปัญหาทุกชีวิตเนี่ยทุกเรื่องในชีวิตมันจะง่ายขึ้นมากๆเลยค่ะ เพราะฉะนั้นเรื่องเงินเนี่ยอย่างดวงนี้นะคะ จะมีดาวอื่นๆที่เป็นดาวตั้งรับในพื้นดวงด้วย เลยอยากให้มาดูดวงส่วนตัว และอยากให้มันดูให้ละเอียดนะคะ ว่าจะต้องวางแผนและจัดการค่าใช้จ่ายยังไงนะคะ ในเชิงของโหราศาสตร์เนาะ ต่อไปค่ะ ในเรื่องของการเงินเอาแบบ general reading แต่รวิบอกเลยว่าไม่มั่นใจเลยค่ะว่ามันจะเป็นเหมือนกับทุกคนที่เป็นธนูหรือเปล่านะคะ บอกแล้วว่ามัน general นะคะ มันยังมีรายละเอียดอื่นๆที่จะต้องอ่านอีกเยอะแยะมากมายนะคะอย่าเชื่อว่าคำทำนายนี้เป็นของคุณทั้งหมดนะคะ และอย่ามโนเนาะ อย่ามโน อย่ามโน การเงิน การเงินของชาวลัคนาราศีธนูนะคะ สัมพันธ์กับเรื่องของครอบครัวนะคะ สัมพันธ์กับเรื่องของที่บ้านนะคะ สัมพันธ์กับเรื่องของญาติ สัมพันธ์กับเรื่องของพ่อแม่นะคะ สัมพันธ์กับเรื่องของพ่อแม่ สัมพันธ์กับเรื่องของรถรานะคะ สัมพันธ์กับสิ่งที่ตัวเองอยากที่จะสร้างเนื้อสร้างตัวนะคะ ดังนั้นน่ะชาวลัคนาราศีธนูค่ะจะหมดเงินนะคะ จะใช้เงินนะคะ ไปในการก่อร่างสร้างตัวนะคะ ในช่วงเดือนพฤษภาคมนะคะ ไปในช่วงก่อร่างสร้างตัวบางคนนะ บางคนเท่าที่เห็นเนี่ย ถ้าเกิดว่ามันไม่มีอะไรผิดเพี้ยนไปจากนี้นะคะ ไม่มีอะไรประหลาดประหลาดโผล่ขึ้นมานะคะ ไม่มีอะไรประหลาดประหลาดโผล่ขึ้นมาเนี่ย คุณนะคะ มีเกณฑ์ที่จะสร้างเนื้อสร้างตัวกับแฟนของคุณค่ะ มีเกณฑ์ที่จะได้แต่งงานนะคะ มีเกณฑ์ที่จะได้แบบบางคนไม่ได้แต่งงานแต่อยู่กินด้วยกันแล้วเนี่ย แล้วเหมือนคล้ายๆว่ามันเป็นการสร้างแบบเก็บเล็กผสมน้อย นึกภาพออกไหมคะว่าหนุ่มสาวย้ายมาอยู่ด้วยกันนะคะ แล้วนึกถึงเพลงของบ่าวปาน <laughs> รู้อายุเลย คือเหมือนหนุ่มสาวอะค่ะย้ายมาอยู่ด้วยกัน แล้วเขาก็ค่อยๆเก็บเงินก่อร่างสร้างตัวนะคะ เป็นครอบครัวจนถึงจุดหนึ่งเขาก็สามารถแต่งงานได้ บางคนอาจจะมีลูกก่อนในช่วงนี้นะคะ เป็นไปได้นะคะ เป็นไปได้สำหรับชาวลัคนาราศีธนูค่ะ สำหรับการเช็คดวงในช่วงของดาวย้ายในช่วงของพฤษภาคมนี้ของธนูเนี่ย รวิมองว่ามันเป็นเรื่องที่ดีนะคะ มันเป็นเรื่องที่ดี ต่อไปเนี่ยรวิจะอ่านเรื่องที่เสียหายนะคะ เรื่องที่เสียหาย หรือสิ่งที่จะต้องให้ความระมัดระวังนะคะ เพราะว่าเวลาเกิดเนี่ยมันเกิดแบบปุบปับฉับพลันและทันทีนะคะ สิ่งที่ต้องระวังในช่วงเดือนนี้นะคะ สิ่งที่ต้องระวังในช่วงเดือนนี้คือ ช่วงนี้นะคะ ถ้าเกิดว่าใครเก็บตัวนะคะ ใครที่เก็บตัวนะคะ ใครที่เก็บตัวเนาะ ใครที่เก็บตัว คุณจะ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ คุณจะ อยู่ไม่ค่อยได้ เขาเรียกว่าคุณจะต้องออกจากโซนที่คุณน่ะ เป็นโซนส่วนตัว ใครก็ตามที่เป็น introvert นะคะ จะรู้สึกรำคาญมากๆในช่วงนี้ จะมีคนพยายามพาคุณออกไปสู่โลกภายนอกตลอดเวลา ถึงแม้ว่าคุณจะปฏิเสธสังคมสักเท่าไหร่ คุณจะปฏิเสธไม่ได้นะคะ และนะคะ และชาวลัคนาราศี ธนูนะคะ ถ้าเกิดว่าเคยอธิษฐานอะไรกับใครไว้นะคะ เคยบนบานอะไรกับใครไว้นะคะ แล้วไม่ทำตาม แล้วไม่แก้นะคะ มีเกณฑ์มากๆที่จะเกิดความวิบัตินะคะ บอกเป็นประมาณนี้ ดังนั้นใครติดค้างคำสัญญาคำสาบานอะไรไว้ ไปแก้ให้เรียบร้อยนะคะ สำหรับชาวลัคนาราศีธนูค่ะ ในเดือนนี้นะคะ ในเดือนพฤษภาคมคำทำนายมีเพียงเท่านี้ค่ะ ในเดือนหน้ามิถุนายนจะเป็นอย่างไรติดตามได้ที่รวิวรรณดาพยากรณ์นะคะ แล้วก็จะมีทริคของการแก้ดวงเสริมดวงอะไรต่างๆ มานำเสนอทุกท่านค่ะ สำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ